นาฬิกาบอกหัวใจเต้นทีเปิดใจให้จองห้องหัวใจทั้งสี่เต้นรำยังเมามันในร้านราตรีเพื่อคอย
วันนี้นะครับรายการอินดี้หนีเที่ยวนะครับพาทุกท่านมาที่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย ผมดีโออินดี้ครับ
ผมโจ๊กครับ
ฉันลงละเมอคอยเธอมาคอยเธอมาส่งให้ตา
หล่อด้วย
เลยทีเดียวนะครับนี่จะพาคุณโจ๊กกลับประเทศด้วยนะครับ ไม่กลับครับ
ฮะ
กลับไหมครับ
บ้าเหรือตัวเธอบ้านเขาอยู่อุดร
เอ่อ นะครับครับ เดี๋ยววันนี้นะครับพวกเราจะพาทุกท่านลัดเลาะไปตามแม่น้ำโขงนะครับ ไปถึงอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยทีเดียวนะครับ วันนี้จะเป็นยังไง
แต่ว่าวันนี้จะพาไปดูบรรยากาศเลยพี่
ใช่
แต่ตอนนี้เราก็อยู่กลางแม่น้ำโขงเลยครับตอนนี้
ทำไมเราไม่จมน้ำครับ
น้ำมันแห้งจะบ้าเลย
นะครับ ก็ยังไงก็วันนี้ลองติดตามชมเราได้เลยนะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเดินทางท่องเที่ยวแบบสามัญชนคนธรรมดา กับรายการอินดี้หนีเที่ยว วันนี้พวกเราจะพาท่านผู้ชมไปดูแม่น้ำโขงในอีกมุมมองหนึ่ง ซึ่งถือกำเนิดวิถีชีวิต วัฒนธรรม และประเพณีที่สวยงามครับ
ครับระหว่างทางเราก็จอดพัก พักรถนะครับ พาโชเฟอร์พักผ่อนก่อน ตอนนี้ก็มาดูบรรยากาศเขากำลังเก็บผักครับ เหมือนใน Facebook เลย เห็นแล้วอยากเล่น Facebook เก็บพริก
ก็เดินหายมันดังนินจาหยอกเย้าว่าไปแวบมาแล้วเธอก็หายไป โอ้บอกแต่คำว่าในสุกุราแล้วเธอก็เดินหายมันดัง
ตอนนี้มาเดินตลาดสังคมครับ แต่พี่ดิว พี่ดิวเป็นสังคัง
อำเภอสังคมนะครับ ถือว่าเป็นอำเภอชายแดนของจังหวัดหนองคาย ติดต่อกับอำเภอปากชมจังหวัดเลย ณ ตลาดแห่งนี้นะครับจะมีสินค้าต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะอาหารป่า ถือว่าแปลกตามากเลยทีเดียวครับ
เดี๋ยวปล่อยปล่อยหนุ่มสังคังได้ก่อน
ขับรถชมวิวผ่านอำเภอสังคม ดื่มเบียร์ยังไม่ถึงครึ่งกระป๋อง ก็ได้พบความมหัศจรรย์ของแม่น้ำโขงอีกที่หนึ่งครับ นั่นก็คือหนองปลาบึกนั่นเองครับ
โอ้บอกแต่คำว่า
ครับตอนนี้เราก็มาถึง หนองปลาบึก
น้องปลาบึก
ใช่ไหมครับหนองปลาบึกปลาบึกเป็นปลาชนิดหนึ่งของแม่น้ำโขงเนาะ
ระหว่างทางระหว่างทาง ปลาน้ำจืด
อ่า ตัวจะใหญ่ๆหน่อย ก็ตัวหนึ่งก็หลายโลเหมือนกันนะครับ ก็ดูจากสภาพแวดล้อม โอ้โขดหินเยอะเลยครับ ตรงนี้น่าสนใจเลยทีเดียว คุณโจ๊กว่า
ว่าเราน่า น่าจะลงไปหน่อยพี่
ก็ลองดูครับเราก็ต้องมาแล้วครับ
อ่ะ
ที่ออกมาคอยเธอกันลาลาลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลล่าเธอเธอไม่ทัน
หนองปลาบึกมีลักษณะเป็นโขดหินทอดยาวกั้นแม่น้ำโขงจากฝั่งไทยถึงฝั่งลาว หินแต่ละก้อนเรียงตัวกันสวยงาม น้ำโขงบริเวณนี้ก็ดูใสมาก ถ้าไม่ติดว่าผิดกฎหมาย พวกเราคงจะแจวเรือข้ามไปฝั่งลาวกันแล้วครับ พอมาถึงถนนริมโขงอำเภอเชียงคาน ก็ถึงกับอึ้งกับคลื่นนักท่องเที่ยวที่ไหลมาพักผ่อนที่นี่กันอย่างล้นหลาม ตลอดถนนสายนี้เต็มไปด้วยร้านขายของที่ระลึก ร้านกาแฟ ร้านอาหาร ที่พัก หรือแม้แต่กระทั่งร้านนั่งดื่ม ผู้คนมากหน้าหลายตา เดินทอดน่องถ่ายรูปไปอวดเพื่อนๆ ญาติๆหรือครอบครัว บ้างก็ปั่นจักรยานที่เช่ามาในราคาสบายกระเป๋า ขี่ซิกแซกหลบผู้คนไปอย่างคล่องตัว นักท่องเที่ยวดูมีความสุข ความประทับใจ หลายคนฝากฝังความรู้สึกลงบนแผ่นโปสการ์ด พาดผ่านไปยังคนที่ห่างไกล ให้ได้รับความรู้สึกเดียวกันด้วยครับ
นี้ฝันดีรีบเข้านอน ก็อย่า
แต่ถึงอย่างไรก็ตาม พวกเราก็อยากให้ทุกคนตระหนักไว้ว่า เสน่ห์ที่แท้จริงของเชียงคานคืออะไร เชียงคานมีศิลปวัฒนธรรมที่สวยงาม วิถีชีวิตที่เรียบง่าย อาหารพื้นบ้านที่แสนอร่อย และผู้คนที่เป็นกันเอง ทั้งหมดนี่แหละ คือสิ่งที่ทุกคนควรมาดู มาสัมผัส มารักษาให้คงไว้ตลอดกาล สำหรับทริปนี้พวกเราทีมงานรายการอินดี้หนีเที่ยว ต้องขอกล่าวคำว่า บ๊ายบาย เชียงคาน
นึกสักนิดก็คงรู้กัน โปรดอย่าสงสัยนั่นคือความจริงใจจากผม จากคนคนเดิม